ขอเจริญพรโยมทุกท่าน วันนี้มีโยมหลายท่านถามว่า ชีวิตผมเนี่ยเจอเรื่องร้ายๆเนี่ยเดือนเนี้ยเจอมา 3-4 เรื่องแล้ว แล้วจะเจออะไรอีกไหมอะเดือนเนี้ย ก็เลยบอกว่าโยมเนี่ยจะเจออีกสักประมาณ4เรื่อง เอา4เรื่องแล้วชีวิตผมจะดีขึ้นเหรอครับ อ๋อไม่เลยโยม4เรื่องแล้วก็จะเริ่มชินไปเองอะนะ เนี่ยพอดีมีพระลูกศิษย์นั่งอยู่ข้างๆไหนลองหยิบไม้มาสิท่าน ไหนขอมือหน่อยสิ สมมุติว่าเราเจอเรื่องสัก3เรื่องเนี่ย1 2 3เจ็บไหมครับ
ตอนนี้รู้สึกเจ็บครับ
<laughs> รู้สึกเจ็บนะ แต่ถ้าเจออีกสัก4เรื่องเนี่ยมันจะเริ่มชาละ2 3 4ขอโทษนะที่ตี เราจะเจอ4เรื่องเนี่ยมันก็จะเริ่มชินไปเอง ถ้าเราชินกับทุกข์ กับระหว่างหนีทุกข์หนีไปมันก็ยังตามไปคนบางคนเนี่ยไม่อยากเจอเรื่องบางเรื่องเนี่ยแต่มันก็เจออยู่ได้ พยายามหนีแต่มันก็หนีไม่พ้น พยายามหลบสร้างเหตุปัจจัยหลบที่ดีแต่มันก็หนีไม่พ้นจริงๆ ฉะนั้นเมื่อหนีไม่พ้นเอาก็อยู่กับทุกข์โดยชินกับมันซะพยายามหามุมที่มันเจ็บน้อยที่สุดตรงไหนเนื้อเยอะๆนะอย่าให้มันลงตรงที่มีกระดูกเยอะมันจะเจ็บมากฉะนั้นวิธีการบริหารจัดการทุกข์เหมือนกับพิษงูที่อยู่ในปากงูพิษงูทำให้คนตายแต่ทำไมงูมันไม่ตายเพราะพิษของมัน มันมีสถานที่ที่บริหารจัดการและเซลล์ต่างๆที่ไม่ทำให้มันตายเพราะพิษของมันฉะนั้นเมื่อเราอยู่กับกรรมของเราบริหารจัดการกรรมเราอย่างไรไม่ให้กรรมเรามันทำให้เราต้องตายเพราะกรรมเราอย่าเป็นทุกข์เกิน กับสิ่งที่มันจะต้องเกิดกับเราเพราะยังไงก็หนีไม่พ้น เจ็บไหมครับ
เจ็บครับ เริ่มชาแล้วครับ
พอเนาะ
ครับ
ขอเจริญพรนะโยมนะสาธุ โทษทีโทษที เป็นอุปกรณ์สอนโยมหน่อย
ครับ
นะจะได้มีธรรมะร่วมกันเพราะทุกอย่างมันก็เป็นธรรมะได้หมดนะ แล้วแต่เราจะคิดให้มันเป็นธรรมะให้ได้ ใจเรามันก็จะไม่ทุกข์เกิน